ปัจุบันเนี่ยนะครับมีคนประเภทที่ชอบเหมือนแอบอ้างแอบอ้างในหลวงแอบอ้างราชวงศ์เพื่อหาประโยชน์เข้าตัวเองมันมี2ประเภทที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะประเภทแรกก็คืออยู่ใกล้ชิดจริงหมายถึงว่าทํางานรับใช้จริงแต่ก็มาแอบอ้างเอาประโยชน์เข้าตัวเองนี่ประเภทที่หน่งประเภทที่สองเนี่ยคือไม่ได้ใกล้ชิดอะไรเลยแต่ว่าใช้วิธีการคือเอา รูปภาพลายของคนที่ใกล้ชิดอ่ะมาบาังหน้าแล้วก็คุยว่าตัวเองน่ะเป็นคนคนนั้นเป็นคนใกล้ชิดคนนั้นว่าเออจะสามารถเดี๋ยวพาเข้าเฝ้าแบบนั้นนะเอาเดี๋ยวพาเข้าไปถวายเงินแบบนี้นะคือหลอกเขาอ่ะแบบเนี้ยผมก็เลยจะบอกว่ามันเกิดขึ้นมากนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้แหละมันทําให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยถูกเข้าใจผิดจากคนที่แอบอ้างนะครับดังนั้นผมบอกเลยนะ คนที่ทำงานใกล้ชิดพระองค์จริงๆเนี่ยไม่มีทางทจะแอบอ้างเลยเขาจะ,จะเงียมเจียมตัวแล้วก็เขาก็จะเหมือนวางตัวแล้วก็จะไม่ไปติดต่อไม่ไปไม่ไปอะไรเลยนะอันนี้คือสิ่งที่คนที่ทำงานรับใช้จริงๆดังนั้นคนไหนที่ไปแอบไปมักเหมือนกับไปคุยใหญ่คุยโตคุยโวแอบอ้างชัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากคลิปนี้เตือนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ